บริษัทในตลาดหุ้นไทยอยู่รอบตัวเรามากกว่าที่คิด โดยเฉพาะกลุ่มธนาคารและประกันช่วงสิ้นปีแบบนี้เราใช้บริการบ่อยๆ ทั้งรับเงินเดือน ซื้อประกัน ซื้อกองทุนเพื่อลดหย่อนภาษี มาดูกันสิว่ามีบริษัทไหน ให้เราเป็นเจ้าของในตลาดหุ้นไทยได้บ้าง ซึ่งแบงก์ใหญ่ในไทยก็มีในตลาดทั้งธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารกรุงไทย กสิกรไทย หรือ เอส ซี บี แต่ที่จริงธนาคารเล็กลงมาก็มีให้เลือกซื้อนะ อย่าง ที ที บี แบงก์เล็กอย่าง เค เค พี หรือ ซี ไอ เอ็ม บี ที หรือ แอล เอช เอฟ จี ไปจนถึงธนาคารเจ้าสินเชื่อรถยนต์ ทิสโก้ที่เราคุ้นเคย ข้ามมาหุ้นประกันที่หลักๆก็แบ่งได้เป็นอีก สาม กลุ่ม ก็คือประกันภัยอย่างกรุงเทพประกันภัย เมืองไทยประกันภัย หรือทิพยประกันภัย กลุ่ม สอง คือประกันชีวิต อย่างเช่นกรุงเทพประกันชีวิต ไทยประกันชีวิต เค ดับเบิลยู ไอ ประกันชีวิต หรืออยุธยาอาริอันส์ และสุดท้ายกลุ่มนายหน้าประกัน ที คิว เอ็ม ที่หลายๆคนก็น่าจะคุ้นชื่อกันดี เชื่อว่าทั้งหมดที่ยกมาเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเคยใช้บริการกันบ้างสักครั้งสองครั้งแหละ ส่วนใครที่อยากจะลองเริ่มลงทุนติดตามกันต่อได้ที่ แฮชแท็ก เซ็ตไลฟ์สไตล์ จากเพจ Set Thailand หรือดูรายชื่อหุ้นทั้งหมดบนเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์ตามลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะ